ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาดูพบกับผ้าเบรก brembo ceramic นะครับ เป็นเกรด ที่ใช้งานกับรถทั่วไปนะครับ ก็เวลาจัดซื้อมาเราก็จะมีเป็นกล่องนะครับ มากล่องนี้จะมีซีล นะครับ เรามาเริ่มเปิดดูกันเลยดีกว่านะครับ ครับ เปิดเข้ามาด้านในนะครับ ก็จะพบกับ จะมีหล่อลื่นนะครับ เกี่ยวกับระบบเบรกนะครับ หนึ่งชิ้น ก็จะมีสติกเกอร์ Brembo นะครับ สติกเกอร์ Brembo คู่มือครับ คู่มือก็เก็บไว้เปิดอ่านได้นะครับ เอกลักษณ์ของ Brembo แท้ๆที่มาเขาจะใช้เป็นผ้าพันมาดิบๆแบบนี้เลยนะครับ ก็ดิบดีครับลองแกะดูด้านในกันนะครับ เป็นผ้าเป็นกระดาษเป็น สกรีน Brembo นะครับ รุ่นคู่นี้จะเป็น ชุดเบรกหลังของ Mazda 3 Skyactiv นะครับ ก็จะเป็นเนื้อผ้าที่มีผสมเซรามิกนะครับ ก็จะมีพวกแผ่นชิมที่เป็นสีแดงของ Brembo แท้นะครับ ก็จะมีสกรีนตา Brembo มามี Serial Number ครบนะครับ ใน 1 กล่อง 1 คู่ จะขายเป็นคู่หน้าคู่หลังนะครับ คู่หลังก็จะมี 4 ชิ้นครับ ตัวนี้ก็จะเป็นของ Mazda 3 Skyactiv นะครับ โอเคครับ ก็จัดซื้อได้ที่ร้านเลยนะครับ โอเคขอบคุณครับ